อดใหญ่หน่อยเพื่อนเนี่ย ต้องให้บอล <laughs> โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีชาวอารมณ์เจาะทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้มาเจอกันกับเกม กัปตัน นะ ไม่ใช่กัปตันอเมริกานะเพื่อนนะ กัปตันแบบโรบินฮูดอะ ไป วันนี้มาเจอกันที่ ทุนที่ 800อยากเล่น bet หนักอะ แต่ก็กลัวกลับบ้านเร็ว 40ไปเพื่อนไป20หมุน20หมุน20หมุน จะถึง20หมุน หรือเปล่าอุ้ยจะ20หมุนจริงๆอะเหรอ ขอไป auto card 10หมุนไป ปับ ปับ ปับโอ้ย เออดีดีเดียว เอาสิครับต้องมาดิครับบุ๊ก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  บินไปลูกบินไปลูกคูณทีละ3นะจ๊ะ3 6 9 15เออ หืม หือ หือ โอ้โหดูดิ ดูมันทำดิ ดูมันทำ โอ้โหอุตส่าห์เข้าเร็วนะ อุตส่าห์เข้าเร็วแล้วเป็นอย่างนี้นะ ทีหลังไม่คุยด้วยแล้วโอ้โห จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นนะเพื่อนๆไม่ค่อยได้เล่นเลยแหละอ่ะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างนานอยู่แต่ว่า นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เล่นเลยไง ความที่ไม่ได้เล่นเลยก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าเร็วแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ไปสวย มา เฮ้ยมาดีมาดี มาดี มาดีเพื่อนบวกพันแล้วนะ บวกพันแล้วนะแป๊บบวก bet เพิ่มไปดิครับผม ข้อดีของการเล่น bet หนักก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อน ใจเต้นแรงดี <laughs> ใจเต้นรัวดีรัวดี หมั่นเขี้ยวว่ะขอไป100เลย16หมุนดูดิเพื่อน มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงล่ะมันก็เข้า scatter สิจ้าเพื่อนจ้าเพื่อนจ๋าเพื่อนจูเพื่อนจี นี่ อุ้ยขอดอกหนักๆสักดอกหนึ่งเถอะวะ โอ้โหตะโม สังหัว ดอกหนักมาเลยเพื่อน เกือบมา โอ้โหเกือบมา โอ้โห ตะคงตะขอตะเข ไม่มีมาเลยมาเลย ขอเล็งเล็งเป่งเป่ง โอ้โหอย่าเบ้าสิ แม่ อย่าเบ้าเสีย โอ้ย บักหัวเดิด <laughs> บักหัวขวดเฮ้ยเบ้าไปหลายเถือนะ ไปเป็น200เพื่อน กับ10หมุนครับ มาดูกันครับ10หมุนนี้ครับ ใจอยู่หรือว่าจะไป ไปก่อน combo run ไปก่อนเพื่อน run ไปก่อนเพื่อน ลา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 3,000 3,000ดอกนี้ 3,000สวยๆเลย เอ้าโอ้โหเข้าทุก bet เสร็จทุกลายครับ scatter ครับผม เข้าทุก bet เสร็จทุกราย อะฮือ อะไรของแม่งวะ เข้าทุกไม้เลยนะแต่ให้น้อยมากอะ เฮ้ยปวดหัวจิตหัวใจ อุตส่าห์เล่น bet สูงแล้วยังไม่มีช็อตใหญ่มาเลยอะ เออช็อตใหญ่หน่อยเพื่อนเนอะ ต้องให้บอล <laughs> โอ้โหต้องให้บ่นแม่เจ้า แม่งมึง เหมือนมึงรู้อะเนาะว่ากูกำลังบ่นอยู่อะเนาะ55,000ไปดอกนี้แบบจัดหนักจัดเต็มครับเพื่อนครับ ไปสวยครับ อีกดอกครับ สวยๆครับบายดอก combo 15เหรอ combo 15เหรอ58,000ไปครับบ่อหลอม โหจัดไปครับ กับโจรสลัดสลัดสะบัดสะบัด ใจหายนะจะหายจะปะจะกะปะกะเกอ <laughs> โอ้โห สวย จบแบบสวยๆเลยเพื่อนแล้วจบแบบงงๆด้วยนะ62,000อะเพื่อนเอา61,000ปะโทถัง เมื่อกี้กดไม่ทัน อ่ะสำหรับวันนี้โจรสลัดพาเรามาแบบหนำอกหนำใจหนำจุยกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย